สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานนะครับวันนี้พาพี่น้องมาเลือกเอางัวงามครับราคาถูกๆราคาเกษตรกรจับต้องได้พี่น้องขายถูกให้โลกจำวันนี้ พบกันอยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับวันนี้เวลาครับทักทายน้องตาครับต่อทรัพย์เจริญฟาร์มครับผมสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับต่อทรัพย์เจริญฟาร์มครับ
ครับ
ครับคลิปนี้ก็มีงัวมาฝากพี่น้องประมาณสิบกว่ารายการครับผม
สิบกว่ารายการมีแต่ที่เด็ดเลย
ครับงัวหลักพันก็มีครับผมงัวผู้น้อย
ราคาหลักพัน
ครับผม แม่ลูกสองได้สามก็มีครับ
งัวน้อยเนาะ ซื้อสองได้สามแม่ลูกแม่ท้องนี่เนาะ
ครับ ครับ
ไอ้พิกัดบ้านไหนครับ
พิกัดบ้านคุลังตำบลก้ามปูอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
ครับผม
ครับเบอร์โทรติดต่อกับศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดศูนย์สี่สี่เก้าแปดครับ ไอ ดีไลน์เบอร์นี้
ไอดีไลน์เบอร์นี้เนาะ
เฟซบุ๊กต่อทรัพย์เจริญฟาร์มครับผม
กับการรับประกัน
การรับประกันตำหนิก็สิบห้ามื้อครับ
สิบห้าวันสากลทั่วไปเนาะ
ครับผม
กับการตกการถอน
การส่งฟรีส่งฟรีทั่วอีสานครับผม
ก็คือต่อรองได้ทุกตัว
ครับผม
แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ครับ
ราคาตรงกันกับส่งฟรีในทั่วไทย
ได้ครับ
ภาคเหนือภาคกลางใต้ออกตกอยากได้โทรมาสอบถามพี่น้องบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ครับมื้อนี้ฟ้าครึ้มยังน้อยแล้วครับ
อาจจะเร็วจังน้อยเนาะ
ครับผม
ย่านฝนตกมาพี่น้อง
แต่ว่าสีงัวนี่บ่ต้องห่วงนะครับสีดีสุดตัวครับ
ไม่ต้องห่วงครับพี่น้องสี สีนี่ชัดก็ได้ไอ้สีจริงเนี่ยแดงก็ได้กล่องนะครับพี่น้องวันนี้มันบ่มีแดดเลยครับ เอาตัวแรกแห้งมันไปตัวไหนก่อน
ครับนี่นะครับเบอร์หนึ่งแม่ลูกสอง
เอาเบอร์หนึ่งใส่ใหญ่เลยเนาะ
สองได้รุ่นสามครับนี่
ซื้อสองลุ้นสาม
ครับ
เป็นแม่ลูกลูกแม่
ลูกแม่ครับ ลูกสาวช็อกโกแลตครับนี่
ป้าพี่น้องเบิ้งลูกสาวเอาไล่ลูกสาวมาให้พี่น้องเบิ้งนะครับผมมันกี่อายพี่น้องเบิ้ง โอ้ แดงสมซื่อครับพี่น้องเอาลูกช็อกโกแลตครับสวยๆเลย แม่เป็นสูงร้อยเท่าไรครับตัวนี้
ใส่ร้อยสี่สิบห้าบวกเลยครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกบวก อันนี้ลูกสาวช็อกโกแลตได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกสาวประมาณห้าเดือนนี่ครับ
ลูกสาวประมาณห้าเดือนเป็นเป็นลูกแรกบ่
ครับ เป็นลูกแรกเลยครับ
เป็นลูกแรกครับลูกสาวช็อกโกแลต
แม่ผสมได้เดือนกว่า
แม่ผสมได้เดือนกว่าเบิ่งลูกสาวพี่น้องงามบักคักเลย
หนังดีครับ
ครับ
สีเข้ม
สีสองฝั่งนี่เหมือนกันนะครับพี่น้องดูให้เรียบร้อยครับ เอาพอพูดพร่ำทำเพลงเปิดเลยตัวแรกแหกมัน
สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
สามหมื่นเก้าพี่น้องตะกี้แสนกว่าแล้วครับรุ่นนี้แสนกว่า มือนี้จัดโปร
ครับ
ผมว่ายังหาตลาดจนเกือบขาดกับว่าพอราคานี่สามหมื่นเก้า ยังต่อได้เนาะ
ก็ได้ส่งให้ฟรีพร้อมครับผม
ต่อรองได้แล้วก็ส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานครับพี่น้องเบิ่งแม่ก็สดนะครับ
ครับ
นี่ครับพี่น้องแม่หนาใหญ่เลย
แม่ผสมแล้วครับ
ถือว่า
เอาไปรุ่นท้องครับนะ
เป็นโคมที่แพงที่สุดบ่
ครับผม
โคมที่แพงที่สุดบ่
แม่นครับ
แต่ว่าราคานี่คือแห้งครับพี่น้อง
ราคามันเกินเกินคุณแล้วครับนี่
สามหมื่นเก้าเอาไล่ลูกมาให้พี่น้องเบิ่งครับพี่ พี่น้องลูกมาแล้วครับพี่น้องนี่สีสองฝั่งเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ บ่มีจุดมีด่างมีปานมีแป้วเลยครับสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับพี่น้องต่อได้เนาะ ต่อได้แล้วก็ส่งฟรี ทั่วภาคอีสานนะว่าเป็นแม่ที่ให้ลูกเก่งครับพี่น้อง
ครับนี่ งัวเชื่องนะครับบาย
เป็นลูกแรกพร้อมพี่น้องเบิ้ง โอ้ ตะกี้แต่แม่ท้องเจ็ดแปดหมื่นเนาะ
แม่น
อันนี้แม่ลูกแม่รุ่นท้องอีกพี่น้องมึงเห็นโตแล้วสามหมื่นเก้าต่อได้แถมส่งฟรี
ครับ
อยากให้พี่น้องได้ตัวดีๆตัวงามไปแบบนี้ครับพี่น้องโอ้ได้มีเงินเก็บเลยตอนนี้ในตลาด
อ้วนทั้งแม่ทั้งลูกเลยแหละครับ
ในตลาดนี่หาบ่ได้แล้วนะครับพี่น้อง
บ่มีครับในตลาดราคานี้ครับ
ย่างจนเกือบขาดกับบ่พออีหลีครับนะพี่น้องเบิ่งในช่องผมได้เลยครับผมเอาชุดที่สอง
เป็นแม่ลูกครับ
อันนี้เป็นแม่ลูกกำลัง
สองได้สามครับอันนี้
อันนี้ไม่ต้องรอลุ้นเนาะ
ครับ
ตรวจท้องเรียบร้อย
แม่ท้องได้ห้าเดือนครับ
แม่ท้องอีกห้าเดือน
ครับ
อันนี้ลูกสาว
ครับ
ลูกสาวก็สิประมาณแปดเดือนเนาะ
เจ็ดแปดเดือนครับ
เจ็ดแปดเดือนแม่ท้องห้าเดือนเป็นลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้ตัวนี้เป็นลูกอาปาเช่ครับ
อ่าตัวลูกสาวนี่เนาะ
แม่นครับ แม่ทับไว้กับอาปาเช่อีกคือเก่าครับ
อ่ามีใบมีหลอดบ่
มีครับ
มีใบมีหลอดแม่ก็สิร้อยสี่สิบห้าบวกลบเนาะ
ประมาณเอาจักสี่สิบ
เอาตีต่ำๆไว้ร้อยสี่สิบบวก
บวกพอครับ ครับผม
ลูกสาวอาปาเช่เจ็ดแปดเดือนกำลังกินนมแม่ท้องแล้วบ่ต้องรุ่น
ครับ
อ่ะพี่น้องสีบักตาลสุกเนาะ
นี่ครับยางก็ออกให้เบิ่งแล้วครับ
อ่ะสีบักตาลสุกครับแผ่นหลังแตกๆแบบนี้อ้วนๆนี่ครับ
อ้วนทั้งแม่ทั้งลูกเลยแหละครับนะ
หัวหางามดีอ่ะซื้อสองได้สามเลย
ครับ
ครบนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสามพันบาทครับผม
ถูกกว่าโคมแรกแต่ว่าได้สามสองตัวสามหัวใจครับพี่น้อง
ครับ
เฉลี่ยแล้วตัวละหมื่นกว่าบาท
ครับ
ตัวละหมื่นหกพันห้าร้อยพี่น้องเมืองแม่ลูกแม่ท้อง
ถ้าลูกมันเกินแล้วครับเนี่ยแม่ก็เนื้อเกิน
อันนี้คือราคาเนื้อเลย
ครับ
แม่ท้องหมื่นกว่าลูกสาวตัวงามๆแบบนี้ก็หมื่นกว่าพี่น้องต่อได้ส่งฟรีได้
ครับ
โคมที่สองต่อไปโคมสาม
เป็นแม่
ตัวต่อไปแม่ลูกโคมที่สามอันนี้เป็นแม่ลูกลูกแม่
ครับ
สวยๆเลยพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นนี่อันนี้ลูกแรกหรือลูกสอง
ลูกแรกเลยครับ
อันนี้ก็ลูกแรกครับสด
ครับ หน้าหนาตันๆนี่กันครับ
แม่ก็สิร้อยสี่สิบบวกๆเนาะ
สี่สิบสามขึ้นหมดแล้วครับ
สี่สิบสามขึ้นเลยครับมื้อนี้มีแต่งัวเฟรมใหญ่ๆครับลูกก็สิประมาณ
ลูกก็ประมาณสี่ห้าเดือนนี่ครับ
สี่ห้าเดือนเอ่อสี่ห้าเดือนเนาะ
แม่ผสมได้เดือนกว่ากันครับตัวนี้
แม่ผสมหนึ่งเดือนกว่า
ครับผม
อันนี้ไปล่อรุ่นเอาเนาะ
ครับ
ครับซื้อสองรุ่นสามโคมที่สามครับพี่น้องราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นห้าพันบาทครับ
สองหมื่นห้า
ครับผม
ได้แม่ลูก
แม่นครับ
แม่รุ่นท้องอีก
แม่นครับ
อ่ะเฉลี่ยแล้วตัวละหมื่นสองพันห้าร้อยต่อได้ส่งฟรี
ครับ
อ่ะสุดคุ้มเลยครับพี่น้องงัวเฟรมยังไงแบบนี้ตัวต่อไปอ่ะพี่น้องตัวนี้นะครับเป็นโคมที่สองเพราะว่าเมื่อกี้มันมัวแต่กินนมพี่น้องโคมนี้โคมที่สองนี่แม่ลูกแม่ท้องนะครับอ่าราคาอยู่เท่าไหร่ครับโคมสอง
สามหมื่นสามพันบาทครับ
สามหมื่นสามพันบาทพี่น้องเบิ่งลูกครับไปมักสีบักตาลสุกอ่ะพี่น้องนี่สามหมื่นสามพันบาทต่อได้ส่งฟรีได้นะครับโคมที่สาม
หนังหนาๆเลยครับนะ
แล้วโคมที่สองโคมที่สามกับสองหมื่นกว่าบาทสองหมื่นห้า
ครับ
ต่อไปโคมที่สี่
ครับ
อันนี้ก็เป็นแม่ลูกลูกแม่
แม่นครับแม่ก็ใส่ร้อยสี่นี่ครับ
ครับ แม่ใส่ร้อยสี่สิบครับพี่น้อง
ครับ
ลูกจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกประมาณสามเดือนครับผม
ประมาณสามเดือนกับลูกแรกคือกันเนาะ
แม่นครับ
โอ้มีแต่ตัวสดๆพี่น้องมีแต่แม่สดลูกสวย เอาราคาเลยครับผม
สองหมื่นสามพันห้าร้อยบาท
อันนี้สองหมื่นสามพันห้าร้อย
ครับ
ส่วนคมนั้นสองหมื่น
ห้า
ห้าพัน
ครับผม
ห้าร้อยบ่
บ่ครับ
บ่มีพร้อม
ครับ
สองหมื่นห้า
ครับ
สองหมื่นสามพันห้าร้อยต่อได้ส่งฟรีได้
ครับ
ยกคู่ได้ราคาพิเศษเลยพี่น้องสองคมนี่ไปมักอ่าราคาหลักสองหมื่นน้อยๆอ่าคมที่สี่ต่อไปคมที่ห้าคมที่ห้าตัวนี้เนาะ
ครับ ครับ
เป็นแม่
สองได้สามครับเนี่ย
อ่ะโอ้นี่ซื้อสองในสาม
ครับแม่ท้องจะเข้าสามเดือนนะครับผม
แม่ท้องอีกสามเดือนอันนี้ลูกตัวแม่ปะ
ครับ
โอ้ลูกแม่เป็นแม่โบดติดโบดนะครับเป็นเมื่อเครื่องเพชรดำแต่ว่าลูกงามเนาะ
ครับผม
เลี่ยมตัวงามแม่ท้องตรวจท้องเรียบร้อย
มีคลิปตรวจเรียบร้อยครับ
อ่ะนี่ เป็นลูกตัวที่ไหนครับ
ลูกตัวแรกครับ
อันนี้ลูกแรกเนาะ
ครับ
ลูกสองในท้อง
ครับ
แต่ว่าให้ลูกเก่งพี่น้องแม่นี่เพราะว่าเพิ่นได้โบดครับอ่ะเป็นเท่าโบดนะครับแม่ก็สิสูงร้อย
สามเจ็ดสามแปด
ร้อยสามเจ็ดสามแปดซื้อสองได้สาม
ครับ
โคมที่หาราคาอยู่ที่
สองหมื่นสามพันห้าครับ
สองหมื่นสามพันห้าร้อยบาทสองตัวสามหัวใจพี่น้องเอาราคาถูกๆครับไปมางัวเลี้ยงงัวช่วงนี้ต้องเก็บครับพี่น้องราคามันพอซื้อแห้งครับสำหรับคนที่มีทุนนะครับอ่ะตัวต่อไปตัวต่อไปนะครับพี่น้องครบที่หาแล้วต่อไปครบที่หกครับนี่อยู่ใกล้ๆกันอันนี้ก็เป็นแม่
ครับ แม่นครับ ครับ แม่ลูกลูกแม่ครับ
แม่ลูกลูกแม่
ครับ
อ่ะตัวนี้ก็สิ
ลูกตัวที่สองครับเนี่ย
ลูกตัวที่สอง
ครับผม
ลูกสาวก็จักเดือนแล้วครับ
ลูกสาวประมาณห้าเดือนครับ
ลูกสาวประมาณห้าเดือนหกเดือน
ครับ
แม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
แม่สูงร้อยสี่สิบครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบผสมไป
แม่ผสมได้สองเดือนแล้วครับผม
แม่ผสมสองเดือนไปรุ่นเอาพี่น้อง
ครับผม สองในรุ่นสามครับนะ
สองรุ่นสามคมที่หกราคาอยู่ที่
ไอ้สองหมื่นสองพันบาทครับ
สองหมื่นสองพันบาทต่อได้นะครับพี่น้องต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับราคาตรงกันกับส่งฟรีได้ครับทุกที่ครับผมภาคอื่นก็ส่งได้นะครับผมอ่าชุดต่อไปต่อไปคมที่เจ็ดครับอันนี้ก็เป็นแม่ลูกลูกแม่เฮือนเนาะ
ครับ แม่นครับ
แม่ลูกลูกตัวเมียสวยๆอันนี้ก็น่าจะเป็นลูกแรกเนาะ
ลูกสองครับ
ลูกสองสิเออเบิ่งเลยก็สดๆครับพี่น้องแต่ว่าให้ลูกเก่งลูกตัวแม่
ครับ ครับ ให้ลูกดีครับ
สวยๆจักเดือนละครับตัวนี้
ลูกประมาณสามเดือนครับผม
ลูกประมาณสามเดือนพี่น้องอ้าวแม่สูงร้อยสี่สิบบวกบวกเลยเนาะ
สี่สิบใส่สี่สิบห้าแล้วขันล้วนนะ
สี่สิบห้าบวกลบเลย
ครับ
เอาคมที่เจ็ดราคาอยู่ที่
สองหมื่นพันห้าร้อยครับเนี่ย
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานพี่น้องซื้อไปเป็นเงินเก็บเงินออมได้ครับสำหรับคนที่ อยากหางัวควายไปเลี้ยงไปขุนเอาครับพี่น้องนี่
ครับ ตัวตนดีครับงัว
ออกแม่แพ้ลูกอะมีราคาเป็นกำไรครับพี่น้องซื้อช่วงนี้
ครับ ตกตัวละหมื่น
ตัวต่อไปเป็นแม่ลูกโคมที่แปดนะครับนี่ครับเป็นแม่ลูกลูกแม่
ครับ
ลูกแรกบ่
เนี่ย เป็นลูกแรกเลยครับ
อ่าครบนี่ลูกแรกแน่นอนพี่น้องมันสดดี
ลูกก็ประมาณสามเดือน
ลูกสาวประมาณสามเดือนแม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
เศษๆแล้วครับ ร้อยสามเจ็ดนี่ครับ
แม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดนะครับสีสองฝั่งเหมือนกันบ่มีจุดมีมีด่างเนาะ
บอครับ
ครับพี่น้องนี่อ่ะสีเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลย
สดๆครับ
ครับเป็นแม่ลูกแรกลูกสาวได้สามเดือน
ครับ
โคมที่เจ็ดนี่เปิดราคาอยู่ที่
เอาจากหมื่นแปดพันเก้าร้อยครับ
เอาหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาทพี่น้องเอาถือตัวเรามาถึงหมื่นเนาะ
ครับผมว่าไอ้เบอร์เจ็ดกับเบอร์แปดเป็นงัวคอกเดียวกันนะครับ
หมื่น อ๋อนี่เนาะอันนี้เบอร์แปดเนาะหมื่นแปดพันเก้าร้อยครับผมแล้วก็เบอร์เจ็ดนะครับพี่น้องเบอร์เจ็ดกับสองหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
ครับ ครับ
ขันเบอร์เจ็ดเบอร์แปดนี่ขันยกกับราคาพิเศษเลยเนาะ
ครับผมยกไอ้เมื่อรวมส่งเม็ดเสร็จนี่เอาน้ำสามหมื่นห้าครับเนี่ย
สามหมื่นห้าได้สองโคมส่งฟรีพร้อม
ครับผมส่งให้ฟรีเลยครับสามหมื่นห้างัวคอกเดียวกันครับนี่
เอาคือเดียวถือแท้อันนี้มันสองหมื่นเอ็ดเด้
ครับ
อันนี้มันหมื่นแปดเด้
ครับโปรโมชั่นให้เลยครับนี่งัวคอกเดียวกันคันยก
คันคัน สองโคมสามหมื่นห้ามันถึงตัวละหมื่นเจ็ดห้าร้อยเองเด้
แม่นครับ
พี่น้องโคมละหมื่นเจ็ดห้าร้อยรวมส่งฟรีทั่วภาคอีสานพี่น้องมึงครบละหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ
ราคายกเลยครับนี่สามหมื่นห้า
เนี่ย ราคายกรวมส่งฟรีนะครับทั่วภาคอีสานเลย
ครับ ครับงัวคอกเดียวกันเลยครับนี่
ครับเพิ่นมาจากคอเดียวกันครับนี่พี่น้องครบละหมื่นกว่าบาทแถมส่งฟรีนะครับ
มีแต่ตัวเมียลูกกับตัวใหญ่เบิดทุกตัวแล้วครับนี่
หมื่นเจ็ดห้าร้อยหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับเบอร์เจ็ดเบอร์แปดครับสุดคุ้มเลยชุดต่อไปครับอ่ะชุดต่อไปครับพี่น้องเอาเป็นชุดพิเศษครับสำหรับใครที่หา
ปล่อยใส่ป่ายาง
สายขุนพี่น้องนี่ไปปล่อยในปลาอย่างได้เลยครับเป็นสายชาโลเล่เนาะ
ครับผม
เป็นลูกพี่โตเป็นตาหักพี่น้องปลาปันงัวแฝดครับพี่น้องมึง
เล่ไทยเล่ไทย
มันทอกันเบิดทุกโคมเนาะ
ครับผม
แม่ลูกก็ทอกันแล้วก็ลูกผูก็เกิดไล่เลียกันเบิดเลย
เกิดไล่ๆกันครับผม
จะว่าลูกตัวใดเป็นตัวใดพี่น้อง
ครับ
<laughs> ก็เอาเป็นว่ามีอยู่สี่โคมเนาะ
ครับ
แม่ก็สูงร้อยประมาณร้อย
ร้อยยี่สิบป่ะครับ
ประมาณร้อยยี่สิบถึงร้อยยี่สิบห้านี่ตัวนี้สิสูงกว่าหมู่ครับยกเลยเนาะ
ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ครับ
ถ้าแยกได้บ่ถ้าแยกก็โทรมาสอบถามเอาเนาะ
แยกก็จังโทรสอบถามครับ
โทรสอบถามเอาแต่ว่านี่คือราคายกรวมสี่คู่นะครับ
ครับ บ่ฮอดตัวละบ่ตกโคมละหมื่นครับ
อ่าพี่น้องสี่ตัว
แปดตัว
แปดโต <laughs> สี่คู่แปดโตแต่ว่าก็ไปรุ่นเอาในทองบ่ทองบ่รู้เพราะว่าราคานี่เป็นราคายกครับ
ครับ ครับ มันมันมีพอพันธุ์คุ้มฝูงชาโลเล่เบิดอยู่ครับมันน่าจะท้องเบิดทุกตัวได้ครับ
อ๋อเพราะว่า กับท้องกันอาจจะท้องพร้อมกันแหละพี่น้อง
ครับก็พอหมู่นี่แหละครับ
อ่าเพิ่นมีพอพันธุ์เพราะว่าลูกตัวโตดีๆเนาะ
ครับ ครับ
ลูกตัวผู้ไว้พี่น้องมีแต่ตัวอ้วนเอาราคาเลยสี่คม
เอาน้ำมาจากสามหมื่นเจ็ดพันบาทครับผม
สามหมื่นเจ็ดพันบาทได้ฝูงหนึ่งพี่น้อง
แปดตัว ครับผม
แปดโตนะพี่น้องแปดโตสามหมื่นเจ็ดพันบาท
ครับ
ส่งฟรีป่ะเนี่ย
ส่งฟรีครับ
อย่าว่าส่งฟรีอีกพี่น้อง
จัดให้ครับบ่ถือฮอดคมละหมื่นครับ
เออว่าถึงคนละหมื่นแล้วก็ส่งฟรีห้อมอ่ะสามหมื่นเจ็ดพันบาทราคานี้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานพี่น้องเมืองแปดแปดโต
ครับมีแต่ลูกตัวดีๆเลยครับนี่ ครับ ปีหน้าขายแตะลูกมันก็ได้เกินทุนแล้วครับ
ขายขุนตะลูกผูมันใหญ่ไว้เนาะ
แม่นครับ ได้เกินทุนเลยครับนี่
ลูกผูอ่าตัวละหมื่นหมื่นกว่าเป็นข้าวเดียวพี่น้องนี่
แม่ก็ อาแม่เอาไปรุ่นท้องครับเนี่ย
นี่แม่กับรุ่นท้อง สี่โคมนะครับพี่น้องสี่โคมสามหมื่นเจ็ดพันมีห้าร้อยบ่
ครับ
บ่มีส่งฟรีพร้อม
ส่งให้ฟรีพร้อมเลยครับแปดตัว
ภาค ภาคอื่นอยากได้ก็โทรมาสอบถามพี่น้องนี่ลูกก็คือกันเพราะว่ามันลูกแฝดซี่เวลามันคือกันทุกโตเลย
จูงแม่นี่ตัวเดียวไปนำกันเบิดเลยครับนี่
จูงแม่นี่ตัวเดียวอ๋อไปทำงานเบิดเลย
ครับผม แม่น
สามหมื่นกว่าบาทได้แปดโตครับพี่น้องเอาราคานี่สุดคุ้มเลยนี่เอาทายพี่น้องเบิ่งกันคักครับสำหรับคนที่อยากได้สายชลเลกกำลังมาแรงเลยครับ
นี่ครับ
เอาโตสุดท้ายมีจัดโตมีโตจัดปุยเนาะ
มีมีอีกอยู่สามเบอร์อยู่ครับ
โอ้มีอีกสามเบอร์อ่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผมเดี๋ยวชุดต่อไปนะครับพี่น้องเอาเข้าสู่ชุดงัวสาวพี่น้องเอาสำหรับคนงบน้อยอยากได้เป็นแม่สาวไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ราคาเกษตรกรอันนี้เป็นเบอร์สิบแล้วกันเนาะอ่าเมื่อกี้เป็นชุดที่สิบเอ่อชุดที่เก้าต่อไปเป็นเบอร์สิบเบอร์สิบจะเป็นแม่สาว
ครับผม ครับผม แม่สาวสองตัวครับ
เอาสองตัวแพ็คคู่เลย
แม่นครับ
แพ็คคู่กับตัวนี้ครับพี่น้องอ่ะ
อันนี้หัวโล้นธรรมชาติครับแม่นี่
อันนี้โล้นธรรมชาติ
ครับ
อายุประมาณจักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้ก็สิประมาณหกเจ็ดเดือนแล้วนะครับ
ประมาณหกเจ็ดเดือนอ่ะสองตัวนะครับ
ตัวนั้นก็สิประมาณแปดเดือนไปแล้วครับเก้าเดือน
ประมาณแปดเดือนส่วนสูงก็สี่ร้อยยี่สิบห้าเนาะ
ร้อย ร้อยสูสีเกือบร้อยสามมั้งครับ
เกือบร้อยสามสิบเลยสองตัวตัวนี้หัวโล้นธรรมชาติ
ครับ เกือบเกือบร้อยสามสิบ
อ่าเบอร์เก้าแพ็คคู่ราคาเท่าไหร่ครับ
เอาหมื่น หมื่นเจ็ดพันห้าครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
ครับ
ตัวละแปดพันห้าเนาะ
ส่งให้ฟรีพร้อมครับ
เฉลี่ยแล้วตัวละแปดพันห้าร้อยบาทราคานี้รวมส่งฟรี
ครับ
ทั่วภาคอีสานพี่น้องมึงตัวใหญ่ๆนะครับแปดพันห้าร้อย
ตัวดีครับ
อ่ะตัวนี้ก็แปดพันห้าร้อยรวมส่งนะครับพี่น้องนี่คือราคารวมส่งฟรีทั่วภาคอีสานเลยครับสวยๆเลยครับสำหรับคนที่อยากได้เป็น
บ่แพงแล้วก็บ่ถูกจนเกินไปครับ
<laughs> มาถือจนเกินไปกันถือเกินไปครั้งแรกเขาก็สิว่ามีตำหนิเนาะ
ครับผม
อันนี้คือรับประกันตำหนินะครับพี่น้อง
ดีไม่มีตำหนิ
นี่พี่น้องนี่
ครับ
บ่มีตำหนิครับสีก็ดี
เนื้อหนังดีสุดตัว
เรียบโตก็งามตัวละแปดพันกว่าบาทส่งฟรีพร้อมเบอร์เก้าอ่าต่อไปเบอร์สิบเบอร์สิบเนี่ยก็จะเป็นชุด
ครับ สิบเอ็ดครับบัดนี้
ชุด
อันนี้เบอร์สิบเอ็ดครับจุดนี้ครับผม
เบอร์สิบเอ็ดเนาะเบอร์สิบเอ็ดก็เป็นชุดอ่าผู้กับแม่เตะอ่าเป็นแม่สาวน้อยอายุก็สิประมาณจักเดือนครับ
ตัวนี้ก็สิประมาณหกเดือนไปแล้วนะครับ
ประมาณหกเดือนแล้วก็มีตัวผู้ตัวหนึ่ง
ครับ ตัวนี้ก็สิสี่เดือนกว่าๆ
ตัวนี้สี่เดือนกว่าอ่ะสำหรับผู้ใดอยากได้ผู้แม่เนาะ
ครับ ครับ
ผู้แม่เอาไปขุนเอาไปกินหญ้าพี่น้องหญ้ามันหลายช่วงนี้อ่าเบอร์สิบเอ็ดเนาะ
ครับ
ราคาอยู่เท่าไหร่ยกคู่
หมื่นสามพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นสามพันบาท
ครับผม
พี่น้องตัวละหกพันห้า
ราคายกเลยเด้อครับนี่
ราคายกพี่น้องสองตัวนะครับพี่น้องโมเมนตัวเดียวนะครับสองตัวนี้นะครับ
มีตัวดีๆครับ
หมื่นสามพันห้าร้อยบาทราคานี่ส่งฟรีบ่
ส่งให้ฟรีครับผม
ส่งฟรีพร้อมอ่ะพี่น้องยางเลาะตลาดกะบ่ได้ราคานี่แถมยังมาส่งฟรีอีกครับพี่น้องมึง
มันเป็นงัวตัวหนังดีสุดตัวครับ
มันตัวสีดีเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องนี่หนาดีนี่สองตัวนะครับสองตัวหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย
ครับ
ถือว่าใช้ซื้อคลิปนี้คุ้มสุดคุ้มละพี่น้องหรือชุดเอ่อซื้อชุดแม่ลูกก็แห้งคุ้มครับสองตัวหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทส่งฟรีทั่วภาคอีสานภาคอื่นก็ส่งได้นะครับชุดต่อไปครับ
สอง
อ่ะพี่น้องจัดโปรตัวสุดท้ายนะครับสำหรับผู้ใดอยากได้ งัวหน่อยเนาะ
ครับ
งัวหน่อยไปเลี้ยงครับพี่น้องตัวนี้เป็นแม่แม่เพิ่นบ่อยู่เนาะ
แม่แล่นนำบ่าวเวียดแหล้วครับ
แม่ไปน้ำเวียดนามพี่น้องนี่ลูกลูกเพื่อนนะพี่น้องนี่ลูกตัวนี้ละเป็นตัวผู้เนาะ
ครับ แม่นครับ
โอ้โหเอาพี่น้องนี่เดือนกว่าๆเนาะ
ครับ
ประมาณเดือนกว่าๆพี่น้องเอาสำหรับคนที่อยากได้ของถูกเนาะ
ครับ
ราคาเท่าไหร่ตัวนี้
สองพันเก้าครับ
สองพันเก้าร้อยบาท
ส่งฟรีร้อยโลเด้อครับนี่
ส่งฟรีอีกร้อยโล
ครับ
ส่งฟรีทั่วอีสานคือสิบ่ไหวครับพี่น้อง
บ่ไหวครับ มันเกินนั้นก็จั่งออกซอยครับ
<laughs> ส่งฟรีทั่วอีสานนี่ติดลบเลยล่ะ
ครับ
นี่ครับพี่น้องสองพันเก้าร้อยบาทหรือว่าผู้ใดซื้อโตอื่นอยากได้ราคาพิเศษก็สิมีให้เนาะ
มีให้ครับ
ครับ ก็ซื้อจังซื้อโคมแรกจังซี่อ่ะก็สิมีเอาตัวถึกๆสิขายถึกๆให้พี่น้องกันกันเอาตัวอื่นไปนํครับมันได้พ่วงกันมันบ่ได้เสียค่าส่งเพิ่ม
ครับ แม่นครับ แม่น ซื้อหลายตัวแถมให้เลยก็ได้ครับนี่
ซื้อหลายตัวแถมไปเลยครับพี่น้องชุดนี้นี่ตัวนี้ครับสองพันเก้าเนี่ยไปซื้อหลายตัวหรือสิซื้อสองคู่สามคู่ก็ว่าไปครับพี่น้องอยากได้ตัวนี้ไปนํกันก็ให้นะครับแต่ว่าลูกตัวนี้มันกินนมตัวนี้เนาะ
ครับ แม่นครับ
เออมันตัวนี้ให้แม่แม่นี่ให้ตัวนี้กินนมนะครับพี่น้องอ่าเป็นตังซื้อตั้งตัวนี้สองหมื่น
นี่ซื้อใส่กันไปก็ได้ครับนะ
สามหมื่นเก้านี่ผมว่ามันหาบ่ได้ดอกพี่น้องราคานี่ตะกี้ตาแม่ผมเคยทายพี่น้องเจ็ดหมื่นกว่าพี่ตาแม่อันนี้ได้แม่ลูกแล้วก็แม่ผสมแล้วไปรุ่นเอาอีกสามหมื่นเก้าซื้อไปอีกโตครับพี่น้องนี่อ่ะนี่สามโตเลยครับก็สิสี่หมื่นน้อยๆเนาะสี่หมื่นนิดๆครับร่วมส่งฟรีทั่วอีสานครับใครสนใจก็โทรสอบถามได้เอาบอกเบอร์พิกัดนะครับผมมา
แม่นครับ อ่าเบอร์โทรก็ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์แปดศูนย์ สี่สี่เก้าแปด ครับ ไอ ดี ไลน์ เบอร์นี้ เฟซบุ๊ก ต่อทรัพย์เจริญฟาร์มครับผม
ครับผม
ครับ
อ่าเฟซบุ๊กกันนี่เนาะหรือเขามาชมหน้าคอกหน้าฟาร์มเนาะบ้านยังก่อนครับ
ครับ ได้ครับผม บ้านคูลัง ตำบลก้ามปู อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม
ครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้โชว์มานครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ